ประสบการณ์นี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ รุ่นนี้นะครับ ยิงไม่ออกยิงไม่เข้านะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยไทยก็มีทั้งปืนพกสั้นมีทั้ง เอ็ม สิบหก นะครับอาวุธสงครามครบเลยนะครับไล่ยิง ปรากฏว่ายิงยังไงก็ยิงไม่โดนนะครับ ยิงไม่ถูกยิงไม่จับได้ก็ได้รู้ว่าโจรคนนี้นะครับ ได้อมเหรียญรุ่นนี้นะครับไว้ในปากนะครับ เวลาออกปล้นนะครับ อยู่บนฐานของเจดีย์นะครับ ซ้อนกันอยู่นะครับนี่นะครับ เรียกบล็อกสระอีซ้อนนิยมพลิกขึ้นมาด้านหน้านี่ดูตรงนี้ก่อนเลยนะครับอนาลโยก่อนเลยนี่นะครับ ถ้าสระอา มีหัวตวัดเหมือนบอแหวนนะครับ เก๋ทันทีนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ช่องของก้างนาโคคุยโวเรื่องพระเครื่องอีกหนึ่ง อี พี นะครับ กับช่วงแนะนำวิธีดูพร้อมแบ่งปันพระแท้นะครับสำหรับ อี พี นี้ครับ มีเหรียญดีนะครับ เหรียญประสบการณ์ที่โด่งดังอีกหนึ่งรุ่นนะครับ จะมาแนะนำแล้วก็แบ่งปันพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ จะเป็นเหรียญรุ่นไหนของเกจิอาจารย์ท่านใดนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ เหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญรุ่นสองนะครับ รุ่นสองของหลวงปู่ขาวอนารโยนะครับ วัดถ้ำกองเพลนะครับ เขาเรียกเหรียญกลมนะครับ เหรียญกลมหลังเจดีย์รุ่นสองนะครับ หลวงปู่ขาวอนาลโยนะครับ ก็เป็นพิมพ์ทรงกลมเลยนะครับนี่นะครับ มีเป็นพิมพ์ทรงกลมเลย ก็เป็นหลวงปู่ขาวนะครับ หันข้างมาทางด้าน ซ้ายมือของเรานะครับ แบบครึ่งองค์นะครับ แบบนี้นะครับ หน้าตาก็จะยิ้มยิ้มมันหวานหน่อยนะครับนี่นะครับ พระอาจารย์ขาวนะครับ อนารโย วัดถ้ำกองเพลนะครับนี่นะครับ พิมพ์ด้านหน้า ด้านหลังก็จะเป็นรูปเจดีย์นะครับนี่นะครับ รูปเจดีย์ตรงกลางนะครับ อันนี้ระบุนะครับที่ระลึกในงานสมโภช เจดีย์นะครับพศสองห้าหนึ่งหนึ่งนะครับสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดนะครับ ตรงใต้ใต้ฐานเจดีย์นี่ก็จะระบุ อุดรธานีนะครับ ตรงนี้นะครับนี่อุดรธานี แล้วก็เหรียญรุ่นนี้ก็จะ แยกเล่นเป็นสองบล็อกนะครับเขาเรียกบล็อกนิยมสระอีซ้อน กับบล็อกธรรมดานะครับ บล็อกสระอีซ้อนดูตรงไหนนะครับพลิกด้านหลังมาก็ ให้ดูตรงคำว่าอุดรธานีตรงใต้ฐานเจดีย์นะครับ นี่นะครับ คำว่านีนะครับ ตัวสุดท้ายเลยครับ สระอีนะครับ จะกระโดดมาอีกตัวหนึ่งนะครับ จะมีตัวสระอีซ้อนขึ้นมาตรงใต้ฐานนี้นะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับอ่าเขาเรียกสระอีซ้อนนะครับ มีสองตัวนะครับ นี่นะครับ สระอีตรงคำว่านีนี่นะครับนี่อุดรธานีนี่นะครับ จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับอยู่บนฐานของเจดีย์นะครับ ซ้อนกันอยู่นะครับนี่นะครับ เรียกบล็อกสระอีซ้อนนิยมนะครับ เหรียญนี้ก็ ผิวไฟสวยๆเลยนะครับเหรียญรุ่นสองนี้นะครับก็นะครับสร้างขึ้นนะครับสร้างจัดสร้างขึ้นเพื่อฉลองนะครับฉลองการหายป่วยของหลวงปู่ขาวนะครับแล้วก็ยังตรงกับวันคล้ายวันเกิดของหลวงปู่ด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อฉลองเจดีย์นะครับนี่นะครับเจดีย์ธาตุถ้ำกองเพล พร้อมกันเลยนะครับนี่นะครับฉลองเจดีย์วัดถ้ำกองเพลนี่นะครับ พร้อมกันเลยนะครับลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่ขาวนะครับและสหายธรรมนะ ร่วมสมัยนะครับร่วมนั้นนะครับ อธิษฐานจิตปลุกเสกให้นะครับเหรียญนี้นะครับ ก็อย่างเช่นอาทิเช่นนะครับ ก็มีพระอาจารย์ฟั่นอาจารย์โรนะครับหลวงปู่บัวหลวงปู่ชอบนะครับหลวงปู่เทศหลวงปู่หลุยหลวงตามหาบัวอย่างนี้นะครับเข้าพิธีปลุกเสกจัดขึ้นที่ถ้ำกองเพลนะครับวัดถ้ำกองเพลที่ถ้ำเลยนะครับถ้ำกองเพลในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดนะครับโดยมีหลวงปู่ขาวได้จุดเทียนชัยหนึ่งเล่มก่อนนะครับแล้วก็ตามด้วยหลวงตามหาบัวนะครับจุดอีกหนึ่งเล่มแล้วก็ร่วมกันปลุกเสกทั้งวันทั้งคืนนะครับยันเช้าเลยนะครับนี่นะครับ เหรียญรุ่นสองนะครับพิธีดีนะครับแล้วก็ เหรียญรุ่นนี้ก็ส่วนมากก็จะแจกตำรวจทหารนะครับ แจกตำรวจทหารนะครับ ประสบการณ์นี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับรุ่นนี้นะครับ ยิงไม่ออกยิงไม่เข้านะครับแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ มีเรื่องเล่ากันไม่จบสิ้นนะครับกับประสบการณ์เหรียญรุ่นนี้นะครับ อ่านี่นะครับคือนะครับมีทหารลาวท่านหนึ่งนะครับ อยากเป็นโจรนะครับรีเป็นโจรได้ออกปล้นนะครับกับพรรคพวก ได้ออกปล้นร้านทองนะครับในเขตจังหวัดหนองคายนะครับ ในเขตจังหวัดหนองคายซึ่งตำรวจไทยก็ได้ไล่จับนะครับไล่จับโดยใช้รถกระบะนะครับคนร้ายได้ขับมอเตอร์ไซค์นะครับขับมอเตอร์ไซค์ซ้อนกันหนี ตำรวจก็ใช้กระบะไล่ตามนะครับตำรวจไทยก็มีทั้งปืนพกสั้นมีทั้ง เอ็ม สิบหก นะครับอาวุธสงครามครบเลยนะครับไล่ยิง ปรากฏว่ายิงยังไงก็ยิงไม่โดนนะครับยิงไม่ถูกยิงไม่โดน ไล่ยิง แบบกระชั้นชิดก็ยังไม่โดนไม่เป็นไรนะครับตำรวจก็เลยตัดสินใจใช้รถกระบะนะครับพุ่งชนรถ ทหารนะครับรถรถมอเตอร์ไซค์ของโจรทหารรายนี้นะครับ กระเด็นเลยนะครับคนซ้อนนะครับคนซ้อนเสียชีวิตนะครับแต่ว่าคนขับไม่เป็นไรนะครับลุกขึ้นวิ่งหนีต่อเลยนะครับ แล้วก็จับไม่ได้นะครับตอนนั้นแล้วก็หายไปพักหนึ่งนะครับแล้วก็กลับออกมา มาปล้นใหม่นะครับทีนี้มาปล้นแถวจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ออกมาปล้นร้านทองเหมือนเดิมนะครับแถวจังหวัดกาฬสินธุ์ ตำรวจเลยใช้เฮลิคอปเตอร์นะครับไล่จับนะครับทีนี้จับได้นะครับ พอจับได้ก็ได้รู้ว่าโจรคนนี้นะครับได้อมเหรียญรุ่นนี้นะครับไว้ในปากนะครับเวลาออกปล้นนะครับ อมไว้ในปากนะครับก็เลยยิงไม่เข้ายิงไม่โดนแคล้วคลาดนะครับเหรียญรุ่นนี้ก็เลยโด่งดังนะครับเป็นประสบการณ์ที่เล่าขานกันไม่รู้จบสิ้นนะครับกับประสบการณ์เหรียญรุ่นนี้นะครับเหรียญกลมนะครับหลังเจดีย์รุ่นสองหลวงปู่ขาวอนาลโยนะครับสำหรับการเช่าหาบูชานะครับเหรียญรุ่นนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับเหรียญเก๊เพียบนะครับ เก๊เกลื่อนสนามเลยนะครับถ้าเดินสนามนะครับเห็นเก๊ จะหาแท้ยากมากนะครับนี่นะครับการพิจารณาก็พิมพ์ทรงนะครับพิมพ์ทรงพิมพ์หน้ามาก่อนเลยนะครับ นี่นะครับหน้าตาต้องแบบนี้นะครับยิ้มยิ้มนะครับเส้นสายอะไรนี่ต้องคมชัดนะครับ ถ้าลงกล้องส่องดูก็จะ ในตาทั้งสองข้างก็จะมีเม็ด ในตากลมๆอยู่นะครับทั้งสองเม็ดเล็กๆนะครับความคมชัดเส้นคอคมมากๆนะครับ ถ้าลงกล้องถ้าดูอ่า เหรียญนี้สมบูรณ์แล้วก็จะเป็นลายผมนะครับลายผมเป็นเส้นๆ ตัวหนังสือนะครับตัวหนังสือเป็นแท่งสวยงามนะครับ โดยเฉพาะตรงนี้นะครับของเก๊ที่เห็นโดยส่วนมากเลยนะครับ สระอานะครับคำว่านารโยนี่นะครับนี่นะครับ สระอาตรงนี้นะครับถ้าของเก๊ ตรงนี้นะครับจะวัดเป็นวอแหวนนะครับของแท้ต้องเป็นสระอาแบบนี้นะครับเดี๋ยวค่อยลงกล้องดูนะครับความละเอียด นี่นะครับ พลิกขึ้นมาด้านหน้านี่ดูตรงนี้ก่อนเลยนะครับอนาลโยก่อนเลยนี่นะครับ ถ้าสระอามีหัวตวัดเหมือนวอแหวนนะครับเก๋ทันทีนะครับ สระอาต้องเป็นแบบนี้นะครับต้องเป็นแบบสระอาครับตัวล่างนะหัวจะไม่ตวัดเป็นวอแหวนนะครับนี่นะครับ ก็จะเป็นแท่งคมชัดแบบนี้นะครับตัวหนังสือ นี่นะครับสวยๆเลยนะครับองค์นี้นะครับ อยู่ไฟนะครับ ตัวหนังสือเป็นแท่งแบบนี้นะครับ นี่ นี่นะครับ นี่นะครับพิมพ์หน้านะครับ ยิ้มยิ้มนะครับส่องดูจะมีเม็ดในตาทั้งสองข้างเลยนะครับ นี่นะครับ หน้าตาจมูกโด่งๆคมๆเลยนะครับ เส้นลายผมนะครับนี่นะครับ นี่ต้องมีนะครับ เส้นคอนี่คมชัดนะครับเป็นเส้นๆเลยนะครับ เด้งแล้วก็มีเส้นขีดขวางด้วยนะครับ นี่นะครับเส้นคอ เส้นไหล่นะครับนูนๆชัดๆนี่นะครับ เส้นเหลียวจีวรคมนะครับ คนสังกติมีรอยเส้นเสี้ยนวิ่งนะครับ รอยแกะพิมพ์รอยเส้นเสี้ยนนะครับสังกติ แบบนี้นะครับนี่นะครับ พื้นผิวนะครับนี่นะครับเรียบตึง นี่ครับ ขอบเหรียญก็จะตั้งๆนะครับ ตั้งมีร่องรอย การแกะพิมพ์นะครับนี่นะครับ เหรียญรุ่นนี้เก๊เยอะนะครับนี่นะครับพิมพ์หน้าเม็ดในตาต้องแบบนี้นะครับ นี่เม็ดในตานะครับ ความคมชัดนะครับนี่นะครับ สำหรับพิมพ์ด้านหน้านะครับ พิมพ์ทางด้านหลังนะครับพิมพ์ทางหลังก็คมชัดนะครับความคมชัด การเจาะเหรียญนะครับหัวเหรียญก็จะปิ้นเป็นธรรมชาตินี่นะครับ อ่านี่นะครับ ความคมชัดนะครับตัวหนังสือ ชมชัดเจนนะครับอุดรธานีนี่อ่านออกชัดเจนเลยนะครับ นี่นะครับ สระอีซ้อนนะครับ ต้องเห็นชัดๆนะครับสระอีซ้อน อ่านี่นะครับ ตัวหนังสือเป็นแท่งคมชัด พื้นผิวเรียบตึงมีเส้นเสี้ยนวิ่งนะครับเป็นธรรมชาติของเหรียญปั๊มนะครับ นี่นะครับ หัวหัวเหรียญ เจดีนะครับ คมชัดนะครับนี่นะครับเส้นสายอะไรต้องคมชัดแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับเจดีนะครับ นี่นะครับ อ่าถ้าเหรียญ ปั๊มสวยๆนะครับตรงนี้คือจะเป็นรูปพระพุทธนะครับหรือเขาเรียกตุ๊กตานะครับตรงนี้นะครับแต่โดยส่วนมากจะปั๊มไม่ติดนะครับจะเป็นรูปทรงนะถ้าถ้าติดชัดเลยนี้ราคาจะแพงมากนะครับ แต่ส่วนมากจะปั๊มไม่ติดนะครับ นี่นะครับ ตุ๊กตานะครับตรงนี้นะครับ แบบนี้นะครับ อ่าเหรียญนี้ก็ผิวไฟนะครับโดนไฟก็ ผิวไฟสวยๆนะครับจะสะท้อนสะท้อนหน่อยนะครับ นี่นะครับ อันดับแรกเลยก็ ถ้าดูข้างหน้าก่อนก็ให้ดูสระอาเลยนะครับอย่างที่บอกไปนะครับสระอาต้องเป็นสระอาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูเบอร์ตัดนะครับเบอร์ตัดเหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นตัดฉีกนะครับตัดถึงยุคเก่าๆนะครับ นี่นะครับ ตัดหยาบตัดฉีกลงมานะครับนี่นะครับ ลักษณะเบอร์ตัด ก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่นะครับ อ่านี่นะครับ นี่นะครับ ลักษณะเบอร์ตัด อันนี้ฝั่งทางด้านซ้ายมือของเรานี่นะครับเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ เบอร์ตัดนะครับ จะตัดลักษณะแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ รอยฟันเฟืองด้านล่างนะครับ โดยรวมนะครับประมาณนี้นะครับ นี่นะครับสำหรับเหรียญประสบการณ์นะครับ รุ่นสองเขาเรียกเหรียญกลมนะครับเหรียญกลมหลังเจดีย์รุ่นสองปีสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดนะครับหลวงปู่ขาวอนาลโยวัดถ้ำกองเพลนะครับองค์นี้สวยมากเลยนะครับ ไม่ค่อยเจอนะครับสวยๆแบบนี้นะครับทักเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับแบ่งปันราคากันนะครับสำหรับเหรียญสวยๆแบบนี้นะครับเหรียญสวยๆแบบนี้หายากนะครับนานๆเจอทีนะครับ สุดท้ายนะครับสุดท้ายคลิปก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมคลิปนี้จนจบคลิปนะครับยังไงก็ดูแล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ